หัน หน้ามาทางนี้ยายจ่อย
ใครว่ามันจืด
อ่าจะทำ
มันมันจืด
เท่า ที่ จำความได้นะครับเป็นลูกหลานบ้านกุตะไก้นะฮะ หลานเจ้าปู่ลำพมรกุตะไก้นะฮะยายไฮก็เป็น คนหนึ่งที่ ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะฮะในยุคปัจจุบันทุกวันนี้นะครับที่ ที่มาตั้งรกรากยายจ่อยจำความได้ตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้าง บ้านกุตะไก้บ้านเฮาเนี่ย เว้าให้ลูกหลานฟังดิ อ่า สมัยแต่ก่อนเป็นเลยบ้านเฮา
สมัยแต่ก่อนก็
ครับ
น้ำก็ได้ตักกิน
อืม
ได้หาบได้หาม
ครับ
หุ่นภูหุ่นผา
อืม
เอ็ดให้เอ็ด ไปอยู่ตะภูพูละเอ็ดให้ไฟให้มากิน
อืม
รถก็ไม่ได้ขี่แล้วย่างเอา
อืม
สมัยแต่เก่าสิ้นเซอก็อึด
อืม
อึดเจอนุ่งพานุ่ง
อืม
หมอมีหุตลาดละขาย
อืม
อุตริทรงเสอ สมัยยัง เป็นผู้สาว
อืม พระพระเดียวเอ็ด เพิ่นแน่เอ็ดอาชีพเพิ่นแน่
เดี๋ยวก็ หาไฟมาเข็นเห็นผู้เขามีเขาก็เอาเฮอมารับจ้างเอา
อืม
รับจ้างรับจ้างเข็น
ครับ เห็นไฟบ่
ไฟก็เห็นไฟ
ไฟนี่ปูอยู่ให้เทิงภูคุณบอก
เออ
อืม
ผู้เขาลาย เขาก็ เอาเขามาเฮก มาเข็นจ้างเขากิโลต่อกิโล
อืม
กิโลเขากิโลนึงเอาเอากิโลนึงเขาเหอะ
อืม
สมัยตะเกา
อืม
มันอึดมันยะ
อืม
เขาก็ทางละห้าบาท
อืม
ได้ขายทางละหกบาทแล้วความมาฟื้น
อืม
ว่าได้ขายดี
ไปขายอยู่ซื่อ
มีพ่อค้ามาซื้อ
ที่บ้านเนอะที่บ้านนคูอ่ะ
จัก มันลืมมัน
อืมเขา
ซื้อพ่อค้าเขาเนี่ย
มา เอารถมารับซื้ออยู่บ้านเฮาไปละ
อืม
อืม
มันไม่ค่อยได้ขายละ
อืม เว้นกิน
อันเพิ่นเอาเสื้ออัน กีนไปขายสี่แยกสันผักเขาลุงเหลิม
อืมสมเด็จอำเภอสมเด็จ
เออ
อืม
ไปขายพุ่นละ
ไปนี่ไปแต่เช้าคุณบอก
สี่แยก โอ้ย
เป็นมื้อเป็นเขา
เอาเสื้อเกณฑ์ไป
จักมือฮอด
แม่นสามมือพุ่นบอก
โอ้ยังได้กลับมานะ
เออข้ามเสื้อนอนหัน
อ๋อ
ไปน้ำงูเกณฑ์
อืม พอดี
ไปขายขายสี่แยกเขาบอก
ลาย ลายลายเกณฑ์ไปอยู่
อืม
อืม
สองสามเจ้าพอละไปน้ำเดียว
อืม สามมือพนเนาะยังได้มา
อืม
อืม นอกจากเอ็ดให้ฝ้ายเอ็ด นา นาก็ไอ้ ฝนตกดีตัวสมัยแต่ก่อน
อืม
อ๋อยายจ้อย นี่คือคุมือ
ฝนตกดีอยู่ได้
อืม
มันมีแห้งมีแรง
อืม
มีได้เสื้อฝุ่น มีเสื้อปุ๋ยแล้วเสื้อแต่ฝุ่นขี้งงขี้ควายเลยย่า
อ่า อืม มาเฮาโรงเรียนได้ป่ะนี่ <coughs> เฮาโรงเรียนไปเฮาโรงเรียนเซอร์
เอาโรงเรียนก็เฮาโรงเรียนวัด
โรงเรียนวัดอ๋อ
อืม เท่าเจ็ดปีเพิ่งจะได้เฮา
อืมอายุเจ็ดปียังได้เฮา
อืม
มีมีท่อบ้านเฮาบ่มีฮอดมีท่อไทยกุตะไกบ่มาหรือมีไทยไทยอื่นนำ
อืม เท่าที่บ้านเฮาล่ะ
อืมครูเดี๋ยวมาแล้วเจอวันนี้ครูมาสอน
ครูราชนี มาแต่ กุดสิมเขาวง เขาครูสระ
อืม อืม
มาสอนสองสองคู่
อืม เรียนปหนึ่งปสองบ่
อืม
เรียนฮอดปหรือฮอดปสี่
ฮอดปสี่แล้วอ้อ
อืม คันเพิ่นจะเรียนต่อนี่ต้องไปเรียนซะบัดนี้ มึง
พุ่นละ นาครูพุ่นละ
อืม เรียนปเรียนปเพิ่นเรียนบ้านนาคูนี่
เห็นฮอดปหกปเจ็ดแล้วก็ไปเสื้อหม้อ
อืม
บ้านเฮาฮอดมฮอดปสี่แล้ว
เศร้า
แล้ว
อืม คันเพิ่นจะเรียนต่อเป็นเจ้าเป็นนายไปเรียนบ้านนาคู
อืมไปเห็นโตบ้านนาครูพุ่นละ
อืม ส่วนใหญ่คนที่เป็นข้าราชการตอนนั้นนี่เป็นเพิ่นแน่เป็นครูบ่เป็น
ครูส่วนมาก
เป็นครู
อืม
อืม อืม
เขาลงวัด
อืม
เขาไปเห็นอยู่เขาวงเขาลงวัด
อืม
เขาคู่สัตว์คู่สมมัน
ย่างไปบ่
เดี๋ยวขี่จักรยาน
หรือขี่ อ๋อขี่จักรยานไป
อืมหลังเท่ากันย่าง
ไปกลับบ่
อืม
ไปแต่เช้า
เนาะ
อืม
ตื่นนอนมาหากินข้าวแล้วก็ไป
อืม
เราคนเขาก็ย่างเราคนเขาก็ขี่จักรยาน
อืม อืม ยามบุญยามงานเด้บ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเป็นเลย ยามบุญยามงานมี
เป็นงานกัน
บุญ บุญบุญประจำปีบ่ของของ
ประจำปีก็มีบุญกองเข้าก็ได้เอาแต่หมอลำได้สมัยนะ
อืม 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 หมอลำ
หมอลำอันโกนหืนเอ็ดหานให้เขาลำ
อืม
ไม่ยิงกระเป๋าทรายเกลียวเดียว
อืม
หมอลำก่อน
คณะเพิ่นจำได้อยู่ คณะ
ไม่มีคณะ
อืม
ไปหาจ้างเอาผู้หญิงกับผู้ชายมาลำแกเดียว
อืม ค่าจ้างก็เลยค่าจ้าง
จังวะ
หลักร้อยแล้วเนาะ
ร้อยกว่าพูดแล้ว
โอ้ยังมีฮอดพันละ
เจ้าว่าห่ออยู่ไม่ยักคำสองคน
อืม
ต้องห่อละ
อืม เราก็ลำตั้งแต่หัวค่ำฮอดแจ้งเลยบอก
เดี๋ยว
อืม นั่นมีบุญปะเนี่ยแต่ละเดินนี่
แล้วบุญกองเขา
ประเพณีผู้ไทยนี่ บุญกองเขา
เออ
บุญกองเขามีบุญไปอีก
บุญประจำปี
อืม บุญไปอีก
บุญพวกงานหมด
นั่นละ
บุญหอเพิ่งสนี่กะ งานเด้อยู่หูแจกฮะบ้านเฮา
อืม มีบุญไปอีกบุญข้าวจี้บอกมีเหรอบุญข้าวจี้ บ้านเฮา
มี
อืม พอ เอ่อสิ้นปีมานี่ต้อง มีพิธีกรรมได้เพิ่นในบ้านเฮา ไหว้ปู่ตาบ่
เออ
อืมไหว้ปู่ตานี่เอ็ดมาตั้งแต่ยายให้อันยังน้อยๆพุ่นละ
โยแต่พุ่นละ
บ่ อืม เอ็ดนั่นเลยในไหว้ปู่ตานี่
ยกเอาไก่เอาเปลือไปแล้ว
อืม
ต้มไก่ต้มเบลอเอา
ทุกครัวเรือนนะ
อืม
ต้มไก่ไปโฮมเดียว
ไปโฮมเดียวแหละ
อืม
เรายาปลาปิ้งแล้วเอาไป
อืมอืม
น้ำโคกน้ำส้มเอาไปกิน
อืม วันนี้ก็มี ของหงเพื่อ คนที่พาเอ็ดนี่เจ้าจำบ่
อืมกวนจำ
ขวานจำ
กวนจำพาเว้าพาเอ็ดแล้วก็ เอ็ดล่ะเบิ่งห้างข้างไก่
อืม เจ้าปู่ชื่อเจ้าปู่ลำพมรบ่
ยังวะ
เจ้าปู่ลำพมร
มันก็ละแม่นนั่นแหละ
ว่า อืม ตั้งแต่ ยายจอยยัง จำความได้น้อยๆก็
อืม
ได้ไปไหว้ปู่ตานำเขาบ่
ไปอยู่
อืม ซึ่งกูมือนี่ก็
ไปได้ก็ไปจุมือว่าไปไม่ได้จะซื้อ
อืม ซุมือนี่ก็ทุกวันทุกสิ้นปีเนาะ
อืม
สิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่ ก็จะมี การทำพิธีไหว้ปู่ตา
อืมไปเจ้าปู่แล้ว
นะ ลูกหลานเจ้าปู่ลำพมรนะฮะเป็นประเพณีผู้ไทยกุตะไก
อืม
อืม นะมีประเพณีเพื่ออีแน่ประเพณีผู้ไทยนี่ มีไปยายจอย ยายจอยมีอันข้อคิดในการ ดำเนินชีวิตแนวเลยแน่ ถ้ากินเบาลุบ่หลานดุๆนี่ เอ็ดมันสุดบ่ขุดมันถึงมันหมายความว่านั่นเลยเอา
อืม อืม
ลองแปลความมาฟังดู
เอ็ดให้สุด เอ็ดเพื่อแกให้มันสุดให้มัน ทน
อืม
คือโรงเรียนนี่นะ
อืม
กูเลยเฮ็ดให้มันจบม
อืม
ก็มันจบมันไม่จบ
อืม อืม
เคยหน้าน่ะไม่จบ
อืมเผื่ออีก อ่ามีข้อคิดในการดำเนินชีวิตนั่นเลย
เอาเบากะสู้แล้วบอกลูกบอกหลาน
อืม อืมนักเบาเอาสู้
นักเอาเบาสู้
อืม
อดทน
ครับ อืม มีไปอีก
มักง่ายได้เนี่ย
อืมมักง่ายดักเนี้ย
มักลำบากได้ดีโบราณเพิ่นบอกนะ
มักลำบากได้ดี อืม มีไปอีก นะสุดท้าย มีเผื่อ ฝากลูกฝากหลานไทยกุตะไกเขาแน่ยายจ้อย มีอะไรฝากลูกฝากหลานไทยกุตะไกบ้าง
ลูกหลานก็เฮอ
ให้พรก็ได้เอา
อยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานก็
ครับอืม
เออนับถือผู้รักผู้ใหญ่
ครับ
ผู้มีพระคุณ
อืม
ลูกเต้าเหล่าหลานก็
อืม อืม
พ่อแม่ก็เฮอพรลูกหลานให้เจริญ
อืม
รุ่งเรือง
อืม
อายุมั่นขวัญยืน
อืม มีไปอีก
เจริญก้าวหน้าเด้อลูกหลานเอ้ย
อ่าสาธุ อืม
เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืน
ครับผม เมิดระบอก
อืม